ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะแล้วไม่ได้ไปหาเพื่อนแล้วจ้ะงานหลายเหนื่อยในแต่ละวัน ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ ของเยนิดกระแดงมากะเท่ามาตะโดนแล้วพี่น้องน่าจะเข้าเดือนกว่าแล้ว แดงอ่าจากเขียวเขียวก็เขียวมานานอยู่นะไฮไลท์เลยค่ะใช่ไหมคุณหวานหวานยายนิดไม่ค่อยเห็นนะไม่รู้ว่าเพิ่นอ่าเพิ่นไหลกันย่ำไหนเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยเห็นตั้งแต่ผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้า อ้ายเขาหาบ่ได้เลย น่าบอกทางนี้แม่นบ่ <laughs> เอาแค่นี้ก็น่าจะพี่น้องเนาะคืนเวลาให้กับทุกคนเนาะอ่าจะได้ไปตอบคอมเมนต์อ่าเขาหาเพื่อนเนาะพี่น้องอ่ะยายนิดขอตัวก่อนน้องเนาะ อ่าคุณ เอ ไอ ไม่แน่ใจว่าส่งไปทางไหนบางเนาะคุณ เอ ไอ ไม่ค่อยเห็นคลิปคุณสาวลาวไม่ค่อยเห็นจากพี่น้องเดินทางปลอดภัยครับมาสั่นคุณสาวลาว อ่าคุณสาวลาวบอกสวัสดีสวัสดีคุณพี่แป๊กนะคะพี่น้องต้องทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะกะเป็นมือใดมีธุระก็สิบอกว่าบ่ไหลเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็อ่ามาเปิดค่าการมองเห็นจักหน่อยสามคลิปยาวก็หนึ่งหนึ่งหรือสองแล้วแต่ แต่คลิปสั้นจะไม่ต่ำกว่าสามค่ะคุณนี่ก่อน บางทีก็จะเป็นสี่อ่า ไม่ค่อยเห็นกันพี่น้องอันจัก เอ ไอ เพิ่นส่งไปทางไหนพี่น้อง อ่าเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะคุณทักทายเป็นกำลังใจกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปด้วยกันนะคะ คุณสาวลาวไม่ค่อยเห็นเลยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคลิปเลยเนาะ สวัสดีค่ะคุณพี่แป๊กอ๋อชื่อแป๊กใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องเนาะค่ะ คุณปนัดดาสวัสดีค่ะคุณไม่ค่อยมีคนเดินเนาะกลางคืน ค่ะคุณดวงเดือนก็ลงคลิปไปเรื่อยๆจากพี่น้องเพื่อนว่าให้ลงหลายๆว่าสั่นคุณไม่เคยเว้นแม้แต่วันเดียวลงปกติทุกวันไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อีกสี่นาทีนะคะเพื่อนๆทุกคนอย่างนี้ก็จะลงแล้วเนาะเห็นกันเลยค่ะคุณสาวเล่าไว้มาทักทายส่งกำลังใจกันค่ะคุณสาวเราเป็นยังไงบ้างเนาะช่วงนี้บ่เห็นกันเลยจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมายจ้า พี่น้องแป๊บๆกับสิครึ่งเดือนแล้วเนาะข้าวเดียวเนี่ยก็ของยายนิดกระแดงมากะเท่ามาตะโดนแล้วพี่น้องน่าจะเข้าเดือนกว่าแล้ว แดงอ่าจากเขียวเขียวก็เขียวมานานอยู่นะบอกกันแล้วทั้งคลิปยาวคลิปสั้นอ่ะภาพนิ่งอ่ะ ของยายนิดอ่ะสิบห้าขึ้นอ่ะ สิบห้าสิบแปดสิบห้าสิบแปดดวงสี่ไม่ต่ำกว่าสิบห้าคลิปนะคุณนี่ก็คนไม่รู้ว่าหายหรือยังหรือยังเนาะ คุณคนไกลบ้านบอกสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ นอนไปนอนจ้ะวันนี้มาดึกค่ะพี่น้องขอบคุณสามดวงตา ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องเนาะอ่าไล่เปิดค่าการมองเห็นในจักหน่อยจ้ะทุกคนเนาะ อันตรงบ่ได้ค่ะทุกคนเนาะเป็นบางคนหรือเปล่าเนาะพี่น้อง โยงบ่ได้เลย เข้ามาแล้วทักทายได้นะคะใครผ่านพักหนึ่งแหละพี่น้องเนาะคุณหวานหวานเนาะแต่ว่าก็เจอกันทางคลิปอยู่เนาะพี่น้องก็เห็นกันอยู่เนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพี่น้องขอบคุณ เห็นนี่ก็ลงเยอะอยู่นะคุณนี่ก่อน ลงสิบห้าสิบแปดขึ้นน่ะ คือคือบวกภาพนิ่งนะบวกหมดเลย นั่นแหละคลิปคลิปสั้นก็ขาดตอนค่ะทุกคนเนาะอ่าบ่ให้ปล่อยเวลาว่างค่ะทุกคนกับเบิงไปนั่เบิงดูให้เพื่อนไปด้วยเนาะคุณนิกรสวัสดีครับเสี่ยว สวัสดีค่ะคุณพี่แป๊กอ๋อชื่อแป๊กใช่ไหมคะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องเนาะค่ะ คุณปนัดดาสวัสดีค่ะคุณคุณเนาะคนไหนก็ ปังก็ขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะขอให้ปังกันทุกคนเด้อจากพี่น้อง คุณนี่ก็ลดลงเลยจักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่า งานยังกองอยู่ค่ะทุกคนงานยังบ่แล้วค่ะ ก็เลยว่างานของเยนิดจะดึกทุกวันค่ะพี่น้องก็เลยเป็นอย่างสี่ล่ะพี่น้องทุกมื้อเลยเพราะว่าเยนิดทำคนเดียวทั้งทั้ง ทั้งร้านเลยค่ะมันก็เลยแบบดึกค่ะสาวลาวยินดีต้อนรับนะคะกำลังชมอยู่คุณปนัดดาสวัสดีคุณวันหวานค่ะคุณสาวคุณสาวลาวสวัสดีพี่นิดสวัสดีค่ะคุณสาวลาวของเยนิดกระแดงมากระเท่ามาตะโดนแล้วพี่น้องน่าจะเข้าเดือนกว่าแล้ว แดงอ่าจากเขียวเขียวก็เขียวมานานอยู่นะพี่ก็มาไหลทุกมือแหละพี่น้องเนาะกะอาจจะบางเทื่อค่ะครึ่งชั่วโมงบางเทื่อค่ะสี่สิบนาทีวันนี้ก็งานเยอะก็เลยจะมาไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงเนาะคุณนิกรสวัสดีคุณดวงเดือนครับสวัสดีคุณนิกรค่ะ สวัสดีคุณนิกรเนาะพี่น้องเนาะ คุณนิกรก็อ่า ก็ไปมาหาสู่กันเห็นไปเห็นกันอยู่สองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ เป็นมื้อใดมีธุระก็สิบอกว่าบ่ไลเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็อ่ามาเปิดคาการมองเห็นจักหน่อยเนาะคนไหนก็ ปังก็ขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะขอให้ปังกันทุกคนเด้อจ้ะพี่น้อง คุณนิกรแวะทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะพี่น้องเห็นแต่โปรไฟล์เพิ่นเพิ่นอยู่ข้างบนค่ะพี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้ไลค์เลยค่ะใช่ไหมคุณหวานหวานอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นนะไม่รู้ว่าเพิ่นอ่าเพิ่นไหลกันย่ำไหนเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยเห็นหนึ่งนะคะพี่น้องเนาะเพื่อนๆคนไหนผ่านเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ คุณราศีสิงห์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาดึกในจักหน่อย บ่ค่อยเห็นกันพี่น้อง <laughs> ไม่รู้ว่า เอ ไอ ส่งไปทางไหนบ้างเนาะพี่น้องกับบ่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นกันเนาะวันนี้งานเยอะ <laughs> พี่น้องเลย ไปนึ่งปลาครับพี่ได้มึงได้นึ่งปลาครับอ่าพี่นิดจ้าสบายดีเนาะว่าสันคุณสาวลาวสบายดีว่าสันอ่า คุณคนไกลบ้านสวัสดี สาวลาวบ่าวไทยสวัสดีค่ะงานนะคะพี่น้องยังไม่ได้กลับบ้านนะเพราะว่าเพิ่งมาเมื่อเช้าวันก่อนนี่วันหยุดค่ะพี่น้องอย่างนี้ก็อยู่ที่ทำงานนะจ้าที่พักไกลบ้านสวัสดีอีกรอบจ้าสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะคุณราศีคุณอ่าคุณคุณแป๊กสวัสดีคุณราศีเป็นจังไรเนี่ยเนาะพี่น้อง คอยขึ้นยี่สิบอ๋อก่อนก่อนครึ่งชั่วโมงอยู่พี่น้องเนาะ จะจะได้จำเวลาไว้เนาะคุณละสามคลิปยาวก็หนึ่งหนึ่งหรือสองแล้วแต่ แต่คลิปสั้นจะไม่ต่ำกว่าสามค่ะคุณนี่ก่อน บางทีก็จะเป็นสี่ไปพันมาแวะทักทายกันได้นะจ๊ะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ แม่มือนี่ขึ้นบ่ได้อ๋อ อ่า วันนี้ไม่ขึ้นใช่ไหมคะ คุณราศีเนาะ คุณราศีอย่างนี้ก็ยังไม่ขึ้น แต่การสร้างรายได้ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมปกติเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นสีเทา สีเทานี่เหมือนเหมือน ทักทายนะคะ พี่น้องบ่หนาวเด้อ ไม่หนาวนะพี่น้องรู้สึกว่าหอนๆในจักหน่อยพี่น้องอากาศเย็น แมวมืออ่ะก็เป็นบางมือค่ะพี่น้องบางมือก็มีบางมือก็บ่มีบางมือก็จนนั่งหลับพี่น้อง อ่า บางมือก็จนนั่งหลับพุ่น หันหน้าหันหลังใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆทุกคน อ่าหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้อง กินข้าวกันยังน้อค่ะ ทุกคนใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ ผมก็โยงบ่ได้แม่นเบาคุณราศีก็โยงไม่ได้เยนิดโยงไม่ได้ตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ อ่า จนปานนี้ก็ยังก็จนสี่สามทุ่มแล้วพี่น้อง แต่ก่อนน่ะไล่สี่โมงเช้าเอิ้นว่าช่วงเช้าก็ยากงานค่ะ คุณราศีก็เลยก็ กลายเป็นขอบคุณหลายๆแวะมาทักทายกันเนาะพี่น้อง ส่งกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ยายนิดบ่โยงบ่ได้ตั้งแต่เมื่อเช้าดอกเขาไปหาหมู่ก็โยงสบายดีเนาะว่าซั่นคุณสาวลาวสบายดีว่าซั่นอ่า คุณคนไกลบ้านสวัสดี สาวลาวบ่าวไทยสวัสดีค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าวันไหนยุ่งก็เอาเวลากลางคืนมาตอบคอมเมนต์จ้ะพี่น้องกลางวันก็เฮ็ดงานค่ะทุกคนเนาะคุณสาวลาวสวัสดีคุณวันหวานค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้ไปก็ไปกลางคืนก็แล้วกันเนาะกลางคืนเขาไปเดิกเติบอยู่พี่น้องเกือบเที่ยงคืนนะใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆทุกคน อ่าหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้อง กินข้าวกันยังน้อค่ะทุกคน แต่ว่าของยายนิดเปิด เปิดร้านปกติเนาะก็เลยอ่ะ พอเลิกงานไปแล้วก็เป็นสีเงียบพี่น้อง น่าจะ พักหนึ่งแหละพี่น้องเนาะคุณวันหวานเนาะแต่ว่าก็เจอกันทางคลิปอยู่เนาะพี่น้องก็เห็นกันอยู่เนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจากพี่น้องขอบคุณทุกบ้านสวัสดีอีกรอบจ้าสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ คุณราศีคุณอ่าคุณคุณแป๊กสวัสดีคุณราศีค่ะครึ่งชั่วโมงนะจ้า กินข้าวกินแรงกันยังเนาะจากพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาเนาะเพิ่งจะอาเก็บงานมาท่านแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะบางคนเขาลงน้อยกับเราแต่เขาแต่เขาไม่เป็นสีเทา อย่างนี้ก็งงเหมือนกันเนาะจ้าทุกคนเนาะ อย่างนี้ก็งงดีพี่แป๊กครับประสันอ่า คุณนิกรสวัสดีคุณพี่แป๊กนะคุณสาวลาวสวัสดีคนไกลบ้านค่ะ ของน้องช่วงนี้กะ ผู้ลางคนก็เลิกไหวบางคนก็เลิกสาสวัสดีพี่นิดผมมาส่งกำลังใจครับสวัสดีค่ะคุณนิกร คุณสาวลาวสวัสดีคุณปนัดดาจ้า เมื่อยเฮ็ดงานเบิดมือกะเมื่อยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณสีดวงตาเนาะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องอ่ะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแขนเดี๋ยว เดี๋ยวแขนไม่ได้ หมายถึงโยงไม่ได้หรืออะไรคะคุณตานะจ๊ะพี่น้องอันผู้ใดสิไปตอบคอมเมนต์กับว่ากันเด้อจ้าทุกคนเนาะอย่างนี้ก็จะนั่งให้มันถึงอ่าอีกสิบห้านาทีค่ะทุกคนเนาะว่าทุกคนกะ อ่าเขาไปตอบคอมเมนต์นำกะเฮ็ดงานไปนำแน่อ่าเบิ่งคลิปให้เพื่อนไปนำแล้วก็ ทำงานไปนำอะไรประมาณนี้เนาะ